一。
<laughs> ชาวไวตาเลย
随便讲。
หมอกหนาเจ้า โอ้มาสามหนุ่มไปเล่นก่อไฟกันแล้วค่ะ ปล่อยให้แม่นั่งกินหมูกระทะคนเดียว มันไม่ใจเจอเลยค่ะ เมื่อวานเอาแตงกวามาให้ กินไปแล้วนะคะ เหลือ อันนี้คือสวนของเราป่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สะใภ้จวงมาแคมปิ้งอีกแล้วค่ะ วันนี้มาแคมปิ้งกันที่ Hsinchu นะคะ ที่นี่ก็จะอยู่ใน หุบเขาภูเขาที่สูงในระยะ 700 เมตรค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ นี่คือบริเวณที่เรากางเต็นท์กันนะคะ เพื่อเลือกเป็นพื้นไม้เพราะว่า ดูสะอาดดี <laughs> นี่ค่ะ เป็นพื้นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีวิวภูเขาด้านบน แบบนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ มีไม่เยอะนะคะ มีทั้งหมดกางได้แค่ 12 เต็นท์เท่านั้นค่ะ ทั้งหมดของลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น โซนล้างถ้วยล้างจานนะคะ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำสะอาดมากเลยค่ะนะคะ มีนี่ค่ะกว้างมาก นี่ มีให้ครบเลยนะคะ เครื่อง อาบน้ำพวกแชมพู ยาสระผม ส่วนนี้ก็จะมีที่กดน้ำให้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้แช่เย็น ค่ะ นี่คือบริเวณด้านล่างนะคะ <laughs> ดูสามพ่อลูกทำอะไรกัน ตรงนี้ก็จะมีที่ให้เล่นทรายค่ะ นี่มันได้กล้ามา เอายิงธนู 哥哥加油！要几分？加油，Go！10分。哇，几分？8分呢！我问弟弟，10分。高一点，手高一点。
2、1。
<laughs> 看吧，爸爸几分？爸爸几分？哥哥，7分。跳舞跳舞，哥哥来，哥哥来。黄黄一点点，小心手，好。
超大。
超伟大，超伟大了！ <laughs> 好可爱。
关火。
还没呢，再开一点点的。来，全部啊！不要那么快，不要那么快，慢慢慢慢就好了，慢慢就好。Wanna be professional。快熟了吗？มื้อนี้สองหนุ่มทำอาหารกินกันนะคะ
我就
骨头。
来，我跟你们讲哈，这个为什么一白一黑？看谁打得出来？
哥哥，
为什么一白一哎不一白一黑？
猜猜看，哥哥猜猜看。
猜猜看，随便讲。哦，它因为有那个韧带，哦，好，这样抓，不要放啊，这样拿就不要放了哈，好，不要放哈。
妈咪帮你排。
上课的时候就可以教学了，
好吃吗？
很轻哈，对，很轻，对。
真的。ตอนนี้มีหมอกนะคะทุกคน ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นค่ะ หมอกหนาเชียว โอ้ my god โอ้โอ้หมูกระทะยำยำ
喵喵喵喵，
哥哥喜欢吃หมูกระทะ吗？
喵喵喵喵。
有没有喜欢吃หมูกระทะ
有，
啊？
可是我更喜欢吃这个。
吃什么？
吃你呀，吃什么？
嗯，真的是啊，好香哦！
在哪里？
弟弟，弟弟喜欢吃หมูกระทะ吗？
妈妈坐哪里？
妈咪坐这里啊。
我也跟你一起。
สามหนุ่มไปเล่นก่อไฟกันแล้วค่ะ ปล่อยให้แม่นั่งกินหมูกระทะคนเดียว <laughs> 哥哥说，弟弟说香香的，有没有？
臭。
是啊。OK 吗？这样会烧焦。可以吃了吗？
开，
试试看。
脆脆的。
脆脆的。 <laughs> วันนี้วันที่3แดดแรงมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาลงมาดู ตรงที่ เล่นน้ำกันนะคะ โยโย่ไม่อยากเล่นว่างั้น 要上去了。 <laughs> 是看对地板。
睡觉。
<laughs>
想睡觉。
想睡觉。
嗯，睡觉。
对对。芭比呀，好冰吗？好冰哦！还好玩吗？
妈妈这个玩的。
啊，no no no！ Stop it！สวยคน
我要破人。
好。
弟弟为什么没有来玩这里？哪有魔鬼？好冰哦！ Oh my god！น้ำคือเย็นมาก你不要，你不要让妈咪吃，妈咪好冷哦，好冷，好冷，好冷。โอ้ น้ำเย็นมาก โอ้ หนาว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  啊，妈咪在这里。好冷哦。เจ้าของร้านกางเต็นท์น่ารักมากค่ะ เมื่อวานเอาแตงกวามาให้ กินไปแล้วนะคะ เหลือ3ลูก แล้วก็วันนี้เอา ตี้กวาเยี่ยค่ะ เป็น ใบของมันเทศนะคะ เอามาให้อีก <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ 去看，楼上有什么呢？哇，那边吧。
妈妈，这边。
哇，老板种很多东西，去看，去。โอ้
不在这里呀，
不在哦。อันนี้คือสวนของเหลาป่านนะคะ
在上面。
เอาไหมเอา ไม่เอา เขามาตามหาพี่ชาย เอาไม่เอา 没有，那下来吧。
我下不来。
那下来啊。他睡觉。
那边还有
还要玩，还要玩。
这么多。
ตื่นเต้นตื่นเต้น เห็นต้นไม้หลับ
我为什么他会睡觉？
因为他害羞了。
เจอต้นไม้อะไร
我不知道为什么他会睡觉。
摸它，它就睡觉了哈。
因为他害羞。
是啊。
哥哥，我要收了这边。
加油，弟弟这个。哦，
10分。
10分嘞！托比加油，还要加两个，
妈妈，弟弟用3。
还要用两个。哦，
我的妈！
几分？
哈哈，6分，6 跟7， 12， 6跟7。那你几分，大哥？你几分啊，刚才？
<laughs>